สวัสดีครับ ผมสิงห์อุบลนะครับ วันนี้มาเยี่ยม สนุมานนะฮะแปลง5เลี้ยงหมูนะฮะหมูป่า ตัวที่นอนอยู่ที่นี้ก็คือณเดชน์นะครับ ครับ คือณเดชน์ ส่วนตัวนี้ก็คือยาย่านะครับ ยาย่าสวยครับสวยมากณเดชน์กับยาย่านะครับ วันนี้มา เอาลูกหมูป่าไป2ตัวนะครับเพื่อไป เอาไปถวายหลวง อาจารย์ท่านจะเลี้ยงนะฮะพอทีวีจะทำโครงการ โคกหนองนานะฮะ
อนุรักษ์โคกหนองนา
ครับอนุรักษ์โคกหนองนาฮะโครงการของเรามีเลี้ยงหมูป่า มีปลูกต้นทุเรียนนะฮะแล้วก็มีต้นกระท่อมนะครับ สมาชิกท่านใด ต้องการนะฮะสามารถสั่งได้นะครับทัก
เรื่อง
inbox เพจนะครับ
หมูป่า
ครับ
หมูป่าอนุรักษ์หมูป่า
ฮะเป็นไงมาฮะยาย่าสวยมากนะครับยาย่า2ตัว ส่วนณเดชน์กำลังพักผ่อน ครับส่วนนี้ลูกหมูนะฮะ ครับ ซึ่งเรา มีพันธุ์ผสม ของจีนนะฮะ มีพันธุ์ผสมของจีนด้วยนะครับแล้วก็ เป็นคอกหมูที่ให้ผลผลิตดีมาก เกิดลูก20กว่าตัว นะครับส่วนตัวนี้ดุนะครับเขาหวงลูกเขามาก อันนี้พันธุ์อะไรครับคอกนี้ฮะ
เหมยซานครับ
เหมยซานนะฮะเป็นพันธุ์ผสม ของจีนนะฮะซึ่งเป็นหมูเหมยซานนะครับผม แล้วก็ตัวเล็กๆกำลังน่ารักน่ารักทีเดียวครับผม
มาตัวเข้าไป
ครับ
ตัวหดเด้อ
ครับแล้วไอ้คอกนี้เขาดุมากเขาดุจริงๆ น่ารักครับน่ารักมากเลย ครับ เขาดุมาก เขากลัวเรามาเอาลูกเขา ครับ หลังจากที่เราได้คัดเลือกหมูเสร็จแล้วฮะเราก็จะถ่ายให้ดู ไร่นาของชาวอำเภอสานุมานนะครับ ซึ่งเป็น อันนี้ กำลังออกรวงนะฮะ เหลืออีกไม่กี่วันก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ปีนี้นะฮะ เป็นปีที่ชาวนา ได้ผลผลิตมาก แต่ ราคากลับ ดิ่งลงนะฮะ ก็ถัวเฉลี่ยเข้ากันเป็นข้าวเปลือกก็กิโล ประมาณ5 บาท ซึ่งมันไม่ คือถ้าพูดแล้วก็ ไม่คุ้มกับการลงทุนนะครับ ครับวันนี้ผมเอาบรรยากาศ ท้องทุ่งนาที่อำเภอชานุมานนะครับ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมฟาร์มหมูป่า คือวันนี้ผมมาเอาไป2 ตัวเพื่อจะไปทำพันธุ์ นะครับพอทีวีเราทำโครงการโคกหนองนา มี ต้นทุเรียน หมูป่า และ ต้นกระท่อมนะครับ ท่านใดต้องการนะฮะ สามารถ ทัก inbox เพจนะฮะ ผมสิงห์อุบลครับสำหรับคลิปนี้ ขอคำว่ากราบขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ